ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องกะแล้วแต่เจี๊ยบเบิดสุผู้สุคนเนาะค่ะพี่น้องมื้อแลงกะขอให้แตกสามตัวตรงบนล่างเนาะค่ะสำหรับผู้ใดที่จะข้ามฝั่งลาวแม่น้ำโขงเนาะค่ะพี่น้องมื้อแลงโตข่อยก็จะข้ามฝั่งลาวคือกันเนาะค่ะหาเงินหาทองเนาะค่ะเพื่อที่จะไปสร้างบุญสร้างบารมีเนาะค่ะมื้ออื่นเนาะค่ะพี่น้องได้อยู่แล้วค่ะสำหรับโตเจี๊ยบมันสิได้น้อยได้หลายแค่นั้นค่ะวันที่สิบหกมิถุนายนเนาะค่ะพี่น้องก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี พี่น้องเบิดสุผู้สุคนที่อ่าจะเสี่ยงโชคลาภเนาะค่ะมีโชคมีลาภไปพร้อมๆกันเด้อพี่น้องแนวทางรัฐบาลก็ให้ไปแล้วเนาะค่ะสำหรับพี่น้องผู้ใดที่ร่วมทำบุญเนาะค่ะถวายผ้าไตรสร้างบุญสร้างบารมีร่วมกันกับเจี๊ยบเนาะค่ะเจี๊ยบจะบ่เว้าหยังหลายเนาะค่ะพี่น้องนอกจากคำว่าอนุโมทนาสาธุในทุกๆบุญขอให้ไปหนุนดวงเปิดโชคเปิดลาภให้พี่น้องเบิดสุผู้สุคนค่ะอนุโมทนาสาธุค่ะพี่น้องสาธุร่ำรวยค่ะมื้อนี้ก็พาพี่พาน้องเนาะค่ะมาทำบุญอยู่วัดหลวงพี่แซมเนาะค่ะพี่น้องมาทำบุญอยู่วัดหลวงพี่แซมเนาะค่ะสถานที่ที่มากไปด้วยบุญญาณบารมีเนาะค่ะของท่านปู่พญานาคราชเนาะค่ะอยู่ในถ้ำพญานาคเนาะค่ะเดี๋ยวจะพาพี่พาน้องเนาะค่ะเข้าไปในถ้ำเนาะค่ะพี่น้องหาแนวอยู่แนวกินเขาก่อนหาชาเขียวกินมื้อนี้เพิ่งจะได้กินชาเขียวอ่ะตั้งแต่เช้ามาจนจะบ่ายสามเนี่ยบ่ายสองบ่ายสามแล้วเนี่ยยังบ่ทันได้กินหยังอยู่ซิมเบิ่งก่อนพี่น้องถ้ามันแซ่บกว่าอันร้านนกแก้วใครกว่าไม้ดีดปากอยู่พี่น้องใครกว่าเลียกระดานอยู่มันก็จะมีร้านกาแฟเนาะค่ะไว้ให้นั่งแบบจิบกาแฟจิบชาเนาะค่ะพี่น้องอยู่วัดหลวงพี่แซมก็ค่อนข้างที่จะสะดวกสบายบรรยากาศก็ร่มรื่นเนาะค่ะพี่น้องวันเสาร์อาทิตย์คนค่อนข้างที่จะเยอะเนาะค่ะเจี๊ยบเลือกที่จะมาแบบมื้อปกติดีกว่าเนาะค่ะพี่น้องเสาร์อาทิตย์นี่จะบ่มาเด็ดขาดวัดนี้เพราะว่าคนหลายบาวนี่พี่น้องจักแซ่บบ่แซ่บก็สิบ่ไคกว่าไม้กระดานอยู่บ่ก็สิบ่ไคกว่าเลียไม้กระดานอยู่มั้งอืมเหนียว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 โอ้มันเหนียวเหนียวคือกันกับอมชิ้นแห้งเลยเด้อื้อหือกินแล้วก็ติดแขวติดคางพี่น้อง คันมือพี่น้อง มื้อแลงต้องถูกหวยลาวแน่นอนเลย บางคนก็อาจจะหมั่นไส้ในคำเว้าเจี๊ยบก็ขอโทษขออภัยเนาะค่ะ บางคอมเมนต์ก็ คอมเมนต์ก็มาอีกแล้วเนาะค่ะ ว่าถ้าให้จริงก็ให้มาเลยเนาะค่ะพี่น้อง บ่ต้องคอมเมนต์แบบนี้มันท้าทายเนาะค่ะ เพราะว่า เอฟ ซี ผู้ใดที่ติดตามข้อยอีหลีเพิ่นรู้ดีว่าข้อยให้จริงอยู่แล้ว แต่ว่าหลังๆมานี่ข้อยบ่ให้เนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าข้อยบ่อยากไปทำบุญแล้วแบบ ยิงเป้า ข้อยก็เลยบ่ให้แค่นั้นล่ะ ข้อยเป็นคนเว้าตรงอยู่แล้วค่ะ ข้อยอ้วนบ่พี่น้อง ข้อยรู้สึกว่าหน้าข้อยกลมมากเลยตอนเนี้ย อืม น้ำหนักข้อยขึ้นเนี่ยจะหกสิบแล้ว ตันจีรีอยู่เลยเนี่ย อีกหน่อยก็คงทะลุไปหกสิบแล้วข้อยเนี่ย กินอิ่มนอนหลับเนาะค่ะพี่น้อง ถูกหวยทุกงวดมันก็สีหน้าก็ค่อนข้างที่จะแน่นเปี้ยอยู่ บ่แน่นเปี้ยธรรมดา อึ้งลึงลึงลึง โอ้ย มื้อแลงถูกเลขเนาะพี่น้อง ข้ามแม่น้ำโขงสามตัวตรงบนล่าง หว่างวันพุธที่แล้วก็ได้ อ่า สองหกหกเนาะค่ะพี่น้อง เลขบารมีปู่พญานาคเนาะค่ะพี่น้อง ผู้ใดที่ร่วมทำบุญมาในแต่ละมื้อถ้าข้อยไปทำบุญ หม้องใดข้อยได้โชคลาภ ผู้ใดที่แบบทำบุญบ่คิดข้อยก็ให้บ่คิด ข้อยเว้าเสมอเนาะค่ะ และก็ทุกทุกครั้งที่ให้แนวทางไปเนาะค่ะพี่น้อง เจี๊ยบเว้าเสมอว่า อืม ถ้ามีโชคมีลาภก็ให้ร่วมทำบุญสร้างบารมีซอยกันเนาะค่ะพี่น้อง ถ้าให้ไปแล้วบ่ทำบุญก็บ่รู้ว่าจะให้เพื่อหยังเนาะค่ะพี่น้อง ซอยคนก็ซอย อ่า ตามกำลังบุญของเราเนาะค่ะพี่น้อง กำลังบุญส่ำใดก็ซอยส่ำนั้นเนาะค่ะ แต่ว่าต่อไปนี้ก็เหมือนเก่าล่ะพี่น้อง แล้วแต่วาระโอกาส บางเทื่อก็ให้ บางเทื่อก็บ่ได้ให้เนาะค่ะพี่น้อง แต่สำหรับผู้ใดที่ร่วมถวายผ้าไตรมาเนาะค่ะพี่น้อง งวดนี้ก็ขอให้แตกสามตัวตรงบนล่างเนาะค่ะ งวดเมื่อกี้ได้บารมีหลวงพ่อเนาะค่ะพี่น้อง น้าเจี๊ยบก็เดินทางมาจากประเทศนิวซีแลนด์เนาะค่ะพี่น้อง แล้วก็หลวงพ่อเพิ่นก็บอกง่ายๆเพิ่นก็มาเซอร์ไพรส์อะล่ะพี่น้อง อืม กะว่ามาฉัน อ่า ข้าวเช้าเนาะค่ะพี่น้อง อยู่งาน อ่า ทำบุญเก็บกระดูกตาเจี๊ยบเนาะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี บางท่านก็ร่วมทำบุญมากก็อนุโมทนาสาธุบุญนำมาที่พี่น้อง อ่า ทำมาเนาะค่ะพี่น้อง บ่ติดบ่ขัดแหน่ก็ขอโทษขออภัยที่แบบร่วมทำบุญเก็บกระดูกตาเจี๊ยบเดือนที่แล้วเนาะค่ะพี่น้อง เขามีจิตเมตตาให้เรา เราก็มีจิตเมตตาให้เขา แต่สำหรับผู้ใดที่แบบบ่มีจิตเมตตาให้เรา เราก็ปล่อยผ่านปล่อยวางเนาะค่ะ ก็อยู่กับคนที่มีจิตเมตตาให้เราดีกว่า ชีวิตเราจะได้สุขสงบ แล้วก็ถูกเลขอย่างเดียวเนาะค่ะพี่น้อง เมตตาค่ะ เจี๊ยบเว้าเสมอค่ะพี่น้อง นะเมตตา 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 พาร่ำรวยไปนำกันเนาะค่ะพี่น้อง ผู้ใดที่มันบ่เมตตาเรา เราคบไปมันก็มีแต่ วายวอดเบิดเนาะค่ะพี่น้องเว้าอ่าไปหลายกว่านี้ก็อาจจะหมั่นไส้เนาะค่ะเพราะว่าทุกมื้อนี้ก็มีคนหมั่นไส้หลายแล้วเนาะค่ะเพราะว่าบ่ค่อยได้ทำการทำงานเฮ็ดบ้างไม่เฮ็ดบ้างอาศัยแบบถูกเลขดู๋เนาะค่ะคนก็หมั่นไส้แล้วคุมื้อนี้โดยเฉพาะป้าข้างบ้านเนาะค่ะพี่น้อง แล้วก็อีกอย่างเนาะค่ะพี่น้อง เจี๊ยบเป็นคนที่แบบรักษาสัจจะแล้วก็เกลียดคนที่บ่รักษาสัจจะอย่างมากเนาะค่ะพี่น้องเจี๊ยบเป็นคนแบบบ่เอาเปรียบไผแล้วก็บ่ให้ไผมาเอาเปรียบเจี๊ยบแล้วก็บ่มักเห็นผู้ใดถูกเอาเปรียบนิสัยข้อยนักเลงนักเลงใจใจอยู่แล้วค่ะพี่น้อง ร้อนแรงฝนตก บรรยากาศวัดหลวงพี่แซมเนาะค่ะ ฝั่งนั้นก็จะเป็นถ้ำพญานาคเนาะค่ะเคยพาพี่น้องมาแบบ นับครั้งบ่ถ้วนแล้วเนาะค่ะพี่น้องสำหรับ เอฟ ซี ผู้ใดแบบ ติดตามข้อยอีหลีคือแบบข้อยมาดูอีหลีวัดหลวงพี่แซมค่ะเว้าไปฮอดไสแล้วก็หลงสนแล้วเด้พี่น้อง เว้าไปถึงเรื่องที่แบบถูกหวยหลายๆเนาะค่ะโดยเฉพาะ สองห้าสองศูนย์เนาะค่ะพี่น้องสองห้าห้าสองแล้วก็สองศูนย์เนาะค่ะ เจี๊ยบจะแบบขึ้นองค์ท่านปู่พญานาคราชเนาะค่ะอยู่ไร่อยู่นาเจี๊ยบเนาะค่ะพี่น้องขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง เป็นภูมิแพ้ตัว กินยาไปแล้วเด้เมื่อกี้ เจี๊ยบจะขึ้นองค์ท่านปู่พญานาคราชเนาะค่ะอยู่แบบไร่นาของเจี๊ยบเนาะค่ะพี่น้อง ก็จะเป็นปู่องค์ดำเนาะค่ะตอนนี้ก็ สะสมบุญบารมีที่สำคัญก็สะสมทรัพย์เนาะค่ะพี่น้องเพื่อที่จะไปขึ้นองค์ท่านปู่เนาะค่ะพี่น้อง ผู้ใดที่มีบุญสัมพันธ์ก็น่าสิได้ไปเยี่ยมไปยามกันเนาะค่ะในอนาคตข้างหน้าเนาะค่ะเพราะว่าแก่โตไปเจี๊ยบก็จะกลับไปอยู่บ้านแล้วก็เฮ็ดบ้านสวนแล้วก็ขึ้นปู่พญานาคเนาะค่ะ เอฟ ซี ผู้ใดคิดฮอดคิดถึงก็ไปเยี่ยมไปยามได้เนาะค่ะแต่มันเป็นเรื่องของอนาคตข้างหน้าแต่วางแผนไว้ภายในปีสองปีนี้จะขึ้นองค์ท่านปู่เนาะค่ะอยู่นาเนาะค่ะพี่น้องบ่เกินสองปีตั้งเป้าไว้ ประมาณนั้นล่ะพี่น้องงวดที่แล้วได้บารมีหลวงพ่องวดนี้มันก็ออกพ.ศ. เกิดหลวงพ่อเจ้าก็น่าสิรู้ว่าคนชื่อเจี๊ยบเป็นจั่งใดทุกๆครั้งที่ข้อยไปทำบุญข้อยก็บอกหมู่เจ้าว่าให้สังเกตเลขวัดนี้วัดนี้มันสิตรงกันตัวใดตรงกันก็อัดตัวนั้นมันแปลกบ่ล่ะอืมถ้าข้อยเป็นคนปกติคือคนอื่นข้อยก็คือสิบ่ถูกเลขแบบ ขนาดนี้เนาะค่ะพี่น้องก็อีกอย่างเนาะค่ะผู้ใดที่ อ่าเป็น เอฟ ซี รุ่นแรกๆปีหน้าเอ้ยบ่แม่นปีหน้าละปีนี้ยังบ่ทันรอดอยู่พี่น้องขออภัยแนมไปพุ่นละเปิ้นเลย สมองสมองเนาะค่ะบ่จักทำงานบ่จักทำบุญมันก็เลยเบลอนิดนึงเนาะค่ะพี่น้อง โอ้ย กับปีที่แล้วเนาะค่ะพี่น้องเขาจะงวดกะคอมเมนต์ไว้เนาะค่ะเดี๋ยวจะส่งแนวทางให้สำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ผู้ใดที่ติดตามเจี๊ยบอีหลีปีที่แล้วหวยรัฐบาลหลุดจักงวดเนาะค่ะฝากคอมเมนต์แล้วก็ปีนี้หลุดจักงวดเนาะค่ะฝากคอมเมนต์ไว้ผู้ใดที่คอมเมนต์ถึงเดี๋ยวจะส่งแนวทางประจำวันที่สิบหกมิถุนายนให้เนาะค่ะพี่น้องสับสนแน่นิดนึงเนาะค่ะมื้อนี้เฮ็ดงานหนักแน่เด้อพี่น้องใส่สมองแต่เช้ามื้อนี้ บ่ายๆมากะเดินสายทำบุญแต่ว่ามื้ออื่นบ่มีงานเนาะค่ะพี่น้อง มื้ออื่นก็น่าจะแบบ อ่า ตอนเช้าไปออกกำลังกายก่อนเนาะค่ะพี่น้องตอนเช้าออกออกกำลังกายตกบ่ายมากะเดินสายทำบุญมื้ออื่นบ่มีแพลนอิหยังแต่ว่าวันอาทิตย์นี้เนาะค่ะพี่น้องจะเดินทางทำบุญใหญ่เนาะค่ะพี่น้องผู้ใดที่ร่วมทำบุญมาก็อนุโมทนาสาธุบุญเนาะค่ะเงินของพี่น้องปัจจัยบ่ต้องคิดถึงแบบ ว่ามันจะเล็กหรือจะน้อยเนาะค่ะต่อให้บาทหนึ่งก็มีค่าเนาะค่ะถ้าเฮามีจิตใจที่อยากสร้างบุญสร้างกุศลเนาะค่ะบาทหนึ่งก็มีค่าดีกว่าบางคนได้โชคลาภจากข่อยไปแล้วบ่เฮ็ดบุญเนาะค่ะพี่น้องบางคนน่ะได้ไปแล้วยังบ่พอถามแล้วถามอีกก็ขอโทษขออภัยเนาะค่ะเพราะว่าต่อไปนี้ไผมีหยังให้แบบทักไปข้อความเนาะค่ะพี่น้องเพราะว่าแนวทางรัฐบาลบ่กล้าให้บ่อยเนาะค่ะเพราะว่าคนซื้อเจี๊ยบให้แล้วมันถูกเนาะค่ะพี่น้องบ่อยากแบบตุยเร็วเนาะค่ะพี่น้องขอรักษาแบบร่างกายสังขารไว้เดินสายทำบุญก่อนเนาะค่ะ บารมีหลวงพ่องวดที่แล้วก็ออกวันเกิดหลวงพ่อสองหาเต็มๆแล้วก็ออกเลขปู่พญานาคปู่พญางูใหญ่เนาะค่ะอยู่อ่าไร่นาของเจี๊ยบเนาะค่ะพี่น้องเพิ่นก็ให้หนึ่งสองศูนย์เต็มๆแล้วก็ที่สำคัญคือตอนไปทำบุญเนาะค่ะพี่น้องก็ได้แบบ เพิ่นก็จะทางวัดเพิ่นก็จะจัดไว้เนาะค่ะตอนที่ไปเฮ็ดโรงทานเนาะค่ะผู้ใดเบิ่งคลิปดีๆก็ได้โรงทานแบบซุ้มที่ยี่สิบเนาะค่ะได้ซุ้มซุ้มเฮ็ดโรงทานน่ะนะพี่น้องซุ้มที่ยี่สิบคนมันสิถูกเลขตัวเลขมันสิเหมาะเจาะกันเลยเด้ ถ้าดวงไผมันสิถูกเลขทำบุญนี่มันสิเกี่ยวกับตัวเลขนี่มันสิเหมาะเจาะกันเลยเด้อืมโดยเฉพาะข่อย รัฐบาลนี่มันสิวนเวียนอยู่ตัวเลขนำชีวิตข่อยที่ข่อยเขย่าที่ข่อยจุดนั่นล่ะแต่ว่างวดนี้ข่อยบ่ได้จุดดอกเพราะว่าข่อยขอไว้ตั้งแต่งวดที่แล้วแล้ว แล้วก็เลขปู่องค์ดำเนาะค่ะวัดภูยอดรวยที่เฮาได้ไปทำบุญสร้างถนนเข้าวัดเนาะค่ะพี่น้อง เลขปู่องค์ดำพญานาคราชสาธุเด้อปู่งวดนี้ก็ขอให้แตกสามโตตรงเลขที่ส่งให้พี่ให้น้องที่ร่วมถวายผ้าไตรมาเนาะล่ะค่ะพี่น้องอย่าลืมเปิดเบิ่งแชทเนาะค่ะพี่น้องย้ำอีกรอบเนาะค่ะเปิดเบิ่งแชทแน่ มันมื้อหวยออกแล้วสิมาหอนรอบนี้ให้แบบครบจบเลยเนาะค่ะให้ชุดเดียวเต็มๆเน้นๆเนาะค่ะพี่น้องก็ประมาณนั้นล่ะผู้ใดได้ไปก็รวยอย่างเดียวค่ะเป็นหนี้เป็นสินกับหมู่นี้หมดสินงวดที่แล้วเลขปู่องค์ดำวัดภูยอดรวยเจี๊ยบก็บอกแล้วว่าผู้ใดที่ร่วมทำบุญมาเนาะค่ะพี่น้องก็ให้ทักแชทไว้เจี๊ยบก็ส่งให้ก็มีโชคมีลาภเนาะค่ะสามตัวตรงบนล่างเนาะค่ะอย่างที่เห็นในคลิปเนาะค่ะสามตัวตรงบนล่างโดยเฉพาะเลขสามตัวเลขปู่องค์ดำวัดภูยอดรวยก็จะเป็นอ่าห้าสามสองเนาะค่ะพี่น้องห้าสามสองเต็มเต็มเนาะค่ะพี่น้องดวงมันสิถือมันบ่ยากตัวทำบุญแล้วเทวดาผู้เพิ่นอยู่เทิงๆเพิ่นให้อยู่แล้วปู่พญานาคบ่ถิ่มค่ะผู้ใดที่เป็นลูกหลานพญานาคราชผู้ใดที่แบบ มีศรัทธาคือกันกับข่อยยุงก็ตอมตอมพี่น้องก็เอามือเคลียร์เคลียร์เนี่ยอยู่เขตอภัยทานนี่นี่บ่อยากฆ่าสัตว์ ก็ปกติแล้วอะเคลียร์ออกนั่นล่ะ แต่ว่ามันก็ คือว่าล่ะเนาะหน้าฝนพี่น้องน้ำมันก็ขังอะไรประมาณนี้ มันแสบผิวบ่ได้ทาครีมกันแดด ปกติก็บ่ค่อยได้ทาหยังดอกสมบูสมบัติปีนเขาลอกถ้ำ ลอกถ้ำมาแต่ไสล่ะลอดถ้ำ เอาอุกอ่างมโนใน ถ้าผู้ใดทำบุญน่ะข้อยก็ให้อยู่แล้ว แต่ว่าแนวทางให้ครบจบแล้วเนาะค่ะบ่มีหยังเพราะว่าข้อยจะเดินสายทำบุญเสริมดวงเสริมบารมีเนาะค่ะพี่น้อง ถ้ามีตัวใดเด็ดๆเดี๋ยวมื้อหวยออกจะส่งให้พี่น้องที่ร่วมถวายผ้าไตรมาอย่างแน่นอนเนาะค่ะพี่น้อง ข้อยก็บอกทุกครั้งแล้วว่าถ้าได้โชคลาภจากข้อยซอยกันทำบุญสร้างบารมีคุมื้อนี้ข้อยก็ไปทำบุญสร้างโบสถ์ทุกสิ่งทุกอย่างล่ะ อืมข้อยทำบุญข้อยเลยมีโชคมีลาภข้อยบ่เฮ็ดขนาดโตข้อยคนให้แนวทางยังต้องทำบุญแบบไกลปานใดก็ไปข้ามจักเท่าใดจังหวัดก็ไปอย่างที่เห็นค่ะพี่น้องบางวัดบางสถานที่ก็ บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะค่ะด้วยความขี้เกียจแล้วก็ขี้คร้านของข้อยเนาะค่ะพี่น้องข้อยก็เลยบ่ได้ถ่ายข้อยถ่ายเฉพาะวัดที่ข้อยขยันเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าข้อยบ่ได้อาศัยยอดวิวค่ะพี่น้องข้อยอาศัยเงินถูกเลขแล้วก็เงินทำงานเนาะค่ะในการเดินสายทำบุญโดยเฉพาะเงินถูกเลขเนาะค่ะพี่น้อง คอมเมนต์ไว้ค่ะ ปีที่แล้วหลุดจักงวดแล้วก็ปีนี้หลุดจักงวดเนาะค่ะพี่น้องผู้ใดที่เป็น เอฟ ซี ข้อยอีหลีน่าจะรู้ดี เมื่อยเด้เนี่ยมือนี่ก็โอ้โหลูบแต่ยุง ก็สิประมาณนั้นล่ะพี่น้องนั่งฟังเพลงบรรยากาศชิลๆไปซั่นล่ะ ชีวิตข้อยบ่ได้มีหยังมากมายดอกทำงานทำบุญหลักๆก็ งวดนี้ก็ซอบๆเนาะค่ะพี่น้องงวดวันที่สิบหกมิถุนายนซอบๆแต่ว่า หลังหวยออกวันที่สิบแปดจะไปงานครูบาอาจารย์เนาะค่ะของทุกปีเนาะค่ะพี่น้องผู้ใดที่ร่วมบุญล่วงหน้าก็อนุโมทนาสาธุบุญเนาะค่ะ อนุโมทนาสาธุบุญเนาะค่ะกับทุกๆท่านแล้วก็แม่ฝรั่งน้อยเนาะค่ะที่ร่วมทำบุญมาเนาะค่ะก็ จำนวนเงินก็บ่หลายดอกพี่น้อง สองสามหมื่นพุ่นล่ะ อืมเพิ่นก็บ่เคยถามดอกว่าข้อยเอาเงินไป เฮ็ดหยังเพราะว่าเพิ่นได้โชคลาภจากข้อยไปเพิ่นก็ทำบุญกับข้อยบางคนเฮ็ดแบบได้โชคลาภคนที่บ่เคยถูกเลขจักเทื่อได้จากข้อยไปนับครั้งบ่ถ้วน อืมก็คิดเอาอย่างที่เห็นน่ะบางคนได้ไปก็บ่ทำบุญก็บ่ว่าเนาะค่ะก็สิได้แค่ส่ำนั้นล่ะคนเราบ่ต่อบุญมันก็บ่ได้ ข้อยเป็นคนเว้าตรงอยู่แล้วพี่น้อง อืมผู้ใดที่เว้าดูถูกข้อยว่าข้อยบ่มีจิตเมตตาก็แล้วแต่สิคิดโลดค่ะต่อไปนี้ เพราะว่าคนที่แบบให้โชคลาภแบบขนาดนี้คือข้อยคือสิบ่มีดอกถ้าว่าข้อยบ่มีจิตเมตตาถ้าเก่งอีหลีก็ ถ้าเจ้าเก่งอีหลีก็ไปนั่งสมาธิแล้วก็ให้เห็นเลขรัฐบาลเด้อซื้อให้ได้จักสิบงวดติดคือข้อยอะบ่ต้องเอายี่สิบ สามสิบงวดคือข้อยดอก เอาแค่สิบงวดติดน่ะแล้วจั่งมาว่าข้อยบ่ได้คุยค่ะไปเบิ่งจากสถิติที่ให้มาเลย บ่อยากพูดมากเบื่อหน่ายลำพังถูกเลขก็สบายสบายชิลๆของข้อยอยู่แล้ว อืม ปกติแล้วหลังหวยออกคนทำบุญเจ้าเชื่อบ่คนถูกเลขนำข้อยน่ะเป็นร้อยๆแต่ทำบุญบ่พอสิบคนแต่ข้อยก็บ่เคยว่าเดะอืมเพราะว่าข้อยก็แล้วแต่วาระโอกาสที่จะให้ บ่ได้ให้แบบตลอดเพราะว่าย้านตุยซื้อเองก็เว้าอีหลีข้อยซื้อเองข้อยก็ซื้อบ่คือชาวบ้านซื้ออยู่แล้ว ก็อีกบางเรื่องเนาะค่ะพี่น้องบางท่านที่ว่าข้อยบ่ดีจั่งซั้นจั่งซี้หรือว่านู่นนี่นั่นเนาะค่ะว่า ให้หวยไปแล้วเป็นหยังคือต้องทำบุญนำข้อยก็ถ้ามีข้อแม้หลายก็บ่ต้องเฮ็ดเนาะค่ะข้อยก็ขี้คร้านเว้าเพราะว่าลำพังข้อยถูกคุงวดนี่ข้อยก็ ก็สิว่าคุงวดก็สิโพดไปเนาะค่ะ ปีที่แล้วหลุดจักงวดก็คอมเมนต์ไว้แต่ปีนี้บ่ทันหลุดจักงวดเนาะค่ะ แต่ปีใหม่มาข้อยสิให้บ่แค่นั้นล่ะ คนที่เขาปฏิบัติมาอีหลี เขาให้แนวทาง เขาให้เลขข้อยให้เลขข้อยให้บ่คือคนอื่นค่ะข้อยเอาเลขบุญบารมีข้อยให้บ่แม่นว่าเลขจุดใดตัวใดให้ตัวนั้น มันบ่ฟลุกดอกค่ะ ว่าสิถูกทุกงวดน่ะถ้าบ่แม่นเลขบุญบารมีของคนที่เขาเฮ็ดน่ะ อืมให้ตัวเดียวยังออกเลยแปดเจ็ดงวดว่าหั้นน่ะงวดว่าหั้นสามตัวตรงบนล่างด้วยอืมชีวิตข้อยบ่จำเป็นต้องทำงานก็ได้พี่น้อง แต่ข้อยก็เฮ็ดไปซั้นล่ะถ้ามื้อใดแบบผิดปกติเนาะค่ะข้อยก็เฮ็ดไปซั้นล่ะ ชีวิตข้อยบ่จำเป็นต้องเฮ็ดงานดอก เดินสายทำบุญแล้วก็ซื้อลอตเตอรี่ข้อยก็อยู่ได้แหละ ดวงไผดวงมันบุญผลาไผผลามันเนาะค่ะพี่น้องก็โปรดเข้าใจตามนั้น คนชื่อเจี๊ยบซื้อเลขบ่คือคนปกติซื้อ ที่สำคัญถูกเลขก็บ่คือถูกแบบคนปกติเขาถูกกันถูกเลขคนปกติถูกส่ำนี้ข้อยถูกพูนบ่อยากคุยค่ะ เจ้าลองถูกหวยคุงวดคุงวดแทบทุกงวดคือข้อยนี่เจ้าสิซื้อบ่ตัวละพันน่ะข้อยถามนั่นล่ะให้คิดเอาแค่นั้นอืมงวดว่าหันสามตัวตรงด้วยค่ะ รับรองบ่ซื้อหลักร้อยแน่นอนค่ะสามตัวตรงงวดเมื่อกี้รับรองเจี๊ยบบ่ซื้อหลักร้อยแน่นอนค่ะ ผู้ใดที่ดูถูกข้อยประมาทข้อย ประมาทข้อยข้อยบ่ว่าดอกพี่น้องแถมมาว่าให้ข้อยอีกข้อยสิสนใจติข้อยซื้อเลขข้อยค่ะข้อยบ่เคยซื้อเลขผู้ใดค่ะข้อยมั่นใจในบุญบารมีที่ข้อยเดินทางแบบข้ามตั้งเอ่อข้ามต่างจังหวัดจักเท่าใดจังหวัดน่ะก็ให้คิดเอา บางคนก็เว้าเกินไปเนาะค่ะ ต่อไปนี้ก็เดินสายทำบุญอย่างเดียวอนุโมทนาสาธุบุญไปพร้อมๆกันค่ะ เพราะว่า เอฟ ซี ผู้ใดที่เพิ่นทำบุญมาข้อยก็ให้อยู่แล้ว ผู้ใดบ่เฮ็ดก็บ่ได้ก็แค่นั้นล่ะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวไปทำบุญแล้วก็เข้าถ้ำเนาะค่ะจำไว้ค่ะ คนเฮาเขามีเมตตาให้เฮาเฮามีเมตตาให้เขารวยไปนำกันค่ะรวยโชคลาภไปนำกันอย่างแน่นอนค่ะ ผู้ใดบ่เมตตาเฮาเฮาก็อย่าไปเมตตาหัวมันต่างคนต่างอยู่นะจ๊ะ